ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เสียงเคาะจากชั้นล่าง เสียงเคาะไม้เบาๆยามค่ำคืน ที่ดังจากชั้นล่างของบ้าน เป็นเพียงเสียงลม หรือเสียงใครบางคนที่กำลังรอให้คุณลงไปดู คุณแน่ใจไหม บ้านที่คุณอยู่ ไม่มีใครอยู่ชั้นล่าง แนน หญิงสาววัย 29 ปี เพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมานานถึง 8 ปี เธอหมดหวังกับเมืองใหญ่ และตัดสินใจย้ายออกจากคอนโด มาอยู่บ้านเช่าชานเมือง เพื่อเริ่มต้นใหม่ เธอเจอบ้านไม้2ชั้นในซอยลึกย่านฝั่งธน เงียบ สงบ ราคาถูกเกินเหตุ เจ้าของบ้านชื่อลุงชิด ชายแก่พูดน้อย ท่าทางอ่อนโยน บ้านหลังนี้คล้ายบ้านชนบทกลางเมือง พื้นไม้เก่า หน้าต่างเป็นบานพับ ห้องครัวอยู่ชั้นล่าง ข้างๆห้องเก็บของถูกล็อกไว้ ลุงชิดบอกว่า ข้างในไม่มีอะไร อย่าไปเปิดมันเลยนะลูก มันเก่าใช้งานไม่ได้แล้ว แนนไม่ได้คิดอะไร เธอแค่อยากอยู่คนเดียว คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่คืนที่สอง เวลาช่วงประมาณตีสาม แนนสะดุ้งตื่น เธอได้ยินเสียง ก๊อก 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 ดังมาจากชั้นล่าง เสียงเหมือนมีคนเคาะไม้เบาๆ จังหวะเดียวกันทุกครั้ง เธอลุกลงไปดู ไม่มีใคร เปิดประตูหน้าบ้าน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน มองซ้ายขวาเงียบกริบ วันต่อมาเสียงนั้นก็ดังอีก และอีก ซ้ำๆตีสามตรง เสียงเริ่มดังขึ้น และมีบางคืนที่เธอรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่จากบันไดชั้นล่าง เธอลองตั้งกล้องไว้ แต่ไฟล์วิดีโอไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเธอฝัน ในฝัน เธออยู่บ้านไม้หลังเดิม ไฟดับหมด เหลือเพียงเสียงเด็กกระซิบ อยู่ตรงนั้นข้างล่าง ตรงที่หนูถูกปิดไว้ และฝันจบลงด้วยเงาเล็กๆของเด็กหญิง ยืนอยู่ใต้โต๊ะกินข้าว มองเธอ ไม่พูดไม่กระพริบตา เงียบ นิ่ง แต่มีน้ำตาไหลออกมาเรื่อยๆ แนนโทรหาพี่โบ๊ท เพื่อนเก่าที่เคยสนิทกันมาก พี่โบ๊ทเป็นคนเย็นชา พูดตรงๆ เขาฟังแล้วเงียบไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า บ้านหลังนี้กูเคยเห็นในข่าวนะ10 ปีก่อน เด็กหาย หาไม่เจอศพ พอดี มันหน้าตาเหมือนในข่าวเลย เขาส่งลิงก์ข่าวมาให้ ภาพถ่ายบ้าน มุมไกลๆ เป็นบ้านหลังเดียวกันกับที่เธออยู่ แนนเริ่มถามคนในซอย มีแต่คนพูดอ้อมๆ หลบตา มีแค่ป้าตุ้มคนเดียวที่ยอมพูด ลูกอย่าไปถามมากเลยลูก บ้านนั้นเมื่อก่อนเคยมีเรื่อง เด็กหายไปกลางวันแสกๆ ลุงที่อยู่บ้านก็ไม่แจ้งใคร จนคนอื่นรู้ มันก็สายไปแล้ว ตำรวจค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอเด็กคนนั้น สุดท้ายคดีเงียบไป แนนถามว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไร ป้าตุ้มตอบ น้องชื่อขวัญ อายุ10 ขวบเอง แนนไม่ไหวแล้ว เสียงเคาะดังทุกคืน ฝันเริ่มถี่ขึ้น และครั้งสุดท้าย เธอฝันเห็นเด็กน้องขวัญ ยืนอยู่ที่ห้องครัว ชี้ไปที่พื้น พร้อมพูดว่า อย่าให้เขาเอาหนูไปอีกนะพี่ หนูหนาว แนนรื้อพื้น ชั้นไม้หนาเก่า ถอดยากมาก ใต้พื้นคือปูนที่ถูกถมไว้ไม่เรียบ เธอใช้ค้อนทุบลงไป ปัง ปัง เสียงโลหะกระทบกับบางสิ่งที่กลวงอยู่ใต้พื้น เธอขุดลงไปเรื่อยๆ และพบถุงพลาสติกดำ ภายในคือร่างโครงกระดูกของเด็กหญิง พร้อมชุดนักเรียนสีซีดสนิท กระดุมเสื้อหัก มีรอยเลือดฟกช้ำบนกระโปรง เธอร้องไห้ โทรแจ้งตำรวจทันที ตำรวจมาสืบ บ้านหลังนี้เจ้าของคือลุงชิด แต่เขาหายตัวไปเมื่อ2 วันก่อน เขาเคยอยู่ที่นี่กับหลานสาวคนเดียว และวันหนึ่งหลานหายไป แต่คำให้การไม่ชัดเจน หลักฐานไม่เพียงพอ สุดท้าย ลุงชิดก็ไม่เคยถูกจับ จนวันนี้ที่ทุกอย่างช้าเกินไปแล้ว แนนคิดว่าทุกอย่างจบ เธอจัดงานศพให้น้องขวัญ ทำบุญ เตรียมย้ายออก แต่คืนสุดท้าย เสียงเคาะกลับมาอีก ก๊อก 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 เธอลงไปดู ไม่มีอะไร กลับขึ้นมานอน แล้วเสียงเคาะนั้นดังจากใต้เตียงของเธอ เธอค่อยๆโน้มตัวลงมาช้าๆ เพื่อมองใต้เตียง ใต้เตียงว่างเปล่า แต่มีกระดาษแผ่นหนึ่ง สอดไว้ บนกระดาษเขียนว่า คนที่ต้องชดใช้ ยังอยู่ข้างบน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่อาจเป็นความเงียบงันของคนที่เคยทำผิดแล้วเดินจากไป ขณะที่ผู้เสียชีวิตยังรอความยุติธรรมที่ไม่เคยมาถึง เรื่องของแนนจบลง แต่เสียงเคาะจากชั้นล่าง ยังคงดังอยู่ในค่ำคืนอีกหลายคน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ